iPhone 17 Pro จะเป็น iPhone รุ่นแรกที่ได้รับกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล เท่ากันทั้ง 3 ตัว Apple เตือนผู้ใช้ iPhone 98 ประเทศให้ระวังถูกโจมตีจากสปายแวร์ Apple Vision Pro เริ่มวางจำหน่ายในออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 17 Pro จะเป็น iPhone รุ่นแรกที่ได้รับกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล เท่ากันทั้ง 3 ตัว iPhone 17 Pro Max ถูกอ้างว่าจะเป็น iPhone รุ่นแรกของ Apple ที่ได้รับกล้องหลัง 3 ตัว โดยมีความละเอียดเท่ากัน 48 ล้านพิกเซล ตามรายงานใหม่ของหมิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security หมิงฉือกัวอ้างว่า iPhone 17 Pro Max จะได้รับการปรับปรุงกล้อง Telephoto แบบ Tetraprism ให้มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล โดยใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาดเศษ1ส่วน 2.6 นิ้ว ขณะที่กล้อง Tetraprism ที่มีแผนจะนำมาใช้กับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์เศษ1ส่วน 3.1 นิ้ว อย่างไรก็ตาม มิงฉือกัวไม่มั่นใจว่า iPhone 17 Pro จะได้รับการปรับปรุงกล้อง Tetraprism แบบเดียวกับรุ่น Pro Max หรือไม่ รายงานล่าสุดของหมิงฉือกัวสอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้ของเจฟพู นักวิเคราะห์จาก Haitong International Security ที่เชื่อเช่นกันว่า iPhone 17 Pro Max อาจเป็นรุ่นแรกที่ได้รับกล้อง 3 ตัว ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเท่ากันหมด ทั้งกล้องหลัก กล้อง Ultra Wide และกล้อง Telephoto ที่มา MacRumors Apple เตือนผู้ใช้ iPhone 98 ประเทศให้ระวังถูกโจมตีจากสปายแวร์ Apple ออกมาเตือนผู้ใช้ iPhone อีกครั้งในรอบ 3 เดือน เกี่ยวกับการโจมตีจากสปายแวร์ ซึ่งในเดือนเมษายนที่ผ่านมาคาดว่ามีกลุ่มเสี่ยงใน 92 ประเทศ แต่ล่าสุด Apple ได้ส่งคำเตือนไปยังผู้ใช้ iPhone กว่า 98 ประเทศ นับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา Apple ได้ส่งการแจ้งเตือนที่คล้ายกันนี้เป็นประจำ โดยเข้าถึงผู้ใช้ iPhone กว่า 150 ประเทศ และคำเตือนล่าสุดก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนของผู้โจมตี รวมถึงรายชื่อประเทศที่ผู้ใช้งานจะได้รับการแจ้งเตือน เช่นเดียวกับคำเตือนก่อนหน้านี้ ผู้ใช้ iPhone ใน 98 ประเทศจะได้รับข้อความว่า Apple ตรวจพบว่าคุณตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยสปายแวร์ของกลุ่มแฮกเกอร์รับจ้างที่พยายามโจมตี iPhone ที่เชื่อมโยงกับ Apple ID -XX ของคุณจากระยะไกล Apple ยังย้ำว่าผู้ใช้ iPhone ที่ได้รับการแจ้งเตือนมีความเสี่ยงสูงที่จะตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีโดยเฉพาะ เดือนตุลาคมที่ผ่านมา Apple เคยส่งคำเตือนที่คล้ายกันไปยังนักข่าวและนักการเมืองหลายคนในสหรัฐอเมริกา หลังพบว่ามีการแพร่กระจายอย่างมากจากสปายแวร์เพกาซัสซึ่งพัฒนาโดยบริษัท NSO Group ของอิสราเอล ที่มา TechCrunch Apple Vision Pro เริ่มวางจำหน่ายในออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี สหราชอาณาจักร หลังจากขยายการวางจำหน่าย Apple Vision Pro ไปยังประเทศจีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุด Apple ก็ได้เริ่มวางจำหน่าย Vision Pro อย่างทางการแล้วในประเทศออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี และสหราชอาณาจักร Apple Vision Pro ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพการประมวลผลระดับสูง ขับเคลื่อนด้วย Apple Silicon ที่มีดีไซน์แบบชิปคู่อันเป็นเอกลักษณ์ โดยชิป M2 ทำหน้าที่มอบประสิทธิภาพอันทรงพลังได้อย่างโดดเด่น ขณะที่ชิป R1 จะคอยประมวลผลข้อมูลเข้าจากกล้อง 12 ตัว เซ็นเซอร์ 5 ตัว และไมโครโฟน 6 ตัว Apple Vision Pro มาพร้อมจอภาพ OLED ความละเอียดสูงระดับไมโครโฟนที่อัดแน่นความละเอียดไว้ถึง 23 ล้านพิกเซล ทั้ง 2 จอ โดยมี iSight ช่วยให้ผู้ใช้งานเชื่อมต่อกับผู้คนรอบข้างได้เสมอ นอกจากนี้ยังมีรองรับระบบเสียงตามตำแหน่งที่ใช้ไดเวอร์ขยายสัญญาณ 2 ตัว ทำงานเป็นอิสระต่อกัน และใช้งานระบบติดตามดวงตาประสิทธิภาพสูงที่สามารถส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบได้อย่างรวดเร็ว โดยมีความกระทัดรัดและสวมใส่ง่าย ราคา Apple Vision Pro ในประเทศต่างๆ ออสเตรเลียเริ่มต้น 5,999 ดอลลาร์สหรัฐออสเตรเลีย หรือราว 146,790 บาท แคนาดาเริ่มต้น 4,999 ดอลลาร์แคนาดา หรือราว 132,490 บาท ฝรั่งเศสเริ่มต้น 3,999 ยูโร หรือราว 157,890 บาท เยอรมนีเริ่มต้น 3,999 ยูโร หรือราว 157,890 บาท สหราชอาณาจักรเริ่มต้น 3,499 ปอนด์ หรือราว 164,190 บาท สิงคโปร์เริ่มต้น 5,299 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว 142,790 บาท ญี่ปุ่นเริ่มต้น 599,800 เยน หรือราว 137,390 บาท ฮ่องกงเริ่มต้น 27,999 ดอลลาร์ฮ่องกง หรือราว 129,690 บาท จีนเริ่มต้น 29,900 หยวน หรือราว 149,590 บาท สหรัฐอเมริกาเริ่มต้น 3,499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 126,490 บาท ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทิมคุกใช้ Apple Vision Pro เป็นประจำทุกวัน ทิมคุก CEO ของ Apple ให้สัมภาษณ์กับ The Sun ในโอกาสเปิดตัว Apple Vision Pro ในสหราชอาณาจักร โดยยืนยันว่าเขาใช้ Vision Pro ในทุกด้านของชีวิตประจำวัน CEO ของ Apple เผยว่าเขาใช้ Vision Pro เพื่อรับชมความบันเทิงจาก Apple TV Plus รวมถึง Ted Lasso ซีซั่น 3 เนื่องจาก Vision Pro เปรียบเหมือนจอภาพขนาด100 ฟุต และสามารถวางจอไว้ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือบนเพดาน ขณะเดียวกัน Vision Pro ยังรองรับการใช้งานแบบ Multitasking ได้อย่างน่าทึ่ง เพราะรองรับหน้าต่างหลายบาน และวางไว้ที่ไหนก็ได้ ทิมคุกยังกล่าวว่าประสบการณ์ใช้งาน Vision Pro นั้น ยากที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูด และได้อ้างว่าผู้ใช้งานรายที่ได้ทดลอง Vision Pro พบว่ามีอารมณ์ร่วมจนน้ำตาไหล หลังจากรับชมภาพยนตร์และวิดีโอเชิงพื้นที่ที่ทำให้พวกเขาหวนคิดถึงความทรงจำอีกครั้ง นอกจากนี้ทิมคุกยังยกย่องทีมสร้าง Vision Pro ซึ่งประกอบด้วยสิทธิบัตรมากกว่า 5,000 ฉบับ ผมภูมิใจมากกับผลงานทั้งหมดและความอุตสาหะของทีม เพราะนี่คือเวลาหลายปีในการสร้าง ที่มา The Sun Apple เปิดตัวเครื่องมือใหม่ช่วยให้ผู้ใช้งานถ่ายโอนภาพจาก Google Photo ไปยัง iCloud Photo ได้โดยตรง Apple เคยเปิดตัวเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถถ่ายโอนรูปภาพจาก iCloud Photo ไปยัง Google Photo ในปี 2021 และล่าสุด Apple ได้ทำงานร่วมกับ Google อีกครั้ง แต่ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเมื่อ 3 ปีก่อน เครื่องมือใหม่ของ Apple ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถถ่ายโอนรูปภาพจาก Google Photo ไปยัง iCloud Photo ได้โดยตรง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Data Transfer Project โครงการแบบ Open Source ที่เน้นไปที่การถ่ายโอนข้อมูลระหว่างแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ วิธีการถ่ายโอนรูปภาพและวิดีโอจาก Google Photo ไปยัง iCloud Photo ไปยัง Google Takeout ทำตามคำแนะนำเพื่อเริ่มส่งออกจากข้อมูล Google Photo เลือกไปทางการถ่ายโอนเป็น Apple iCloud Photo ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Apple ID ของบัญชีผู้ใช้งาน แตะ Allow เพื่ออนุญาตให้ Google แชร์รูปภาพและวิดีโอไปยัง iCloud ทั้งนี้กระบวนการถ่ายโอนรูปภาพและวิดีโอจาก Google Photo ไปยัง iCloud Photo อาจใช้เวลาหลายชั่วโมง 2-3 วัน ขึ้นอยู่กับขนาดของรูปภาพและวิดีโอที่ถ่ายโอน โดยรูปภาพหรือวิดีโอที่ถูกโอนย้ายไปยัง iCloud Photo จะไม่ถูกลบออกจาก Google Photo ผู้ใช้งานจะสามารถถ่ายโอนรูปภาพจาก Google Photo ไปยัง iCloud Photo ได้โดยตรง ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ครอบคลุมผู้ใช้งานกว่า 240 ประเทศและภูมิภาคทั่วโลก แต่ไม่รองรับ Apple ID ของผู้ใช้งานที่เป็นเด็ก ที่มา 9to5Mac และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ